พามาดูการเกาหัวเสา หัวเสาคอนกรีตที่เห็นอยู่นี้ผ่านการเกาแล้ว การเกาคือการเติมคอนกรีตลงในช่องว่าง ซึ่งในการเกานั้นจะใช้คอนกรีตชนิดพิเศษ หรือเรียกว่าคอนกรีต non-shrink ซึ่งมีความแข็งแรงมากเป็นพิเศษ ช่วยเติมเต็มระหว่างรอยต่อระหว่างโครงสร้างคอนกรีตของเสากับโครงหลังคา ให้ไม่มีรอยต่อ ซึ่งให้โครงหลังคานั้นถ่ายน้ำหนักลงมายังเสาคอนกรีตเสริมเหล็กได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ในขั้นตอนการเกาหัวเสานั้นใช้อุปกรณ์หล่อแบบทั่วไปไม้แบบก็ได้ หรือว่าทางแอ็ดไมรออกแบบแบบเกาหัวเสาพิเศษด้วยแบบเหล็กตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อให้งานหล่อสมบูรณ์แล้วก็สามารถทำงานได้ง่าย ซึ่งตรงนี้แหละเป็นรายละเอียดที่ทางเราได้จัดเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้ามั่นใจในโครงสร้างของตัวอาคาร หากเพื่อนๆกำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ แอ็ดไมร รับสร้างบ้าน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ